ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง โซ่รักเมียตีตรา ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่ 18 ชญานินนั่งเหม่อ เธอตื่นตั้งแต่เช้า คงเพราะไม่ชินสถานที่ อากาศที่นี่ดีก็จริง แต่มันสงบเงียบเกินไป นอกจากเสียงไก่ขันตอนเช้า เสียงนกบินออกจากรัง ก็แทบไม่ได้ยินเสียงอื่นๆอีกเลย เธอกินมื้อเช้าเสร็จก็มานั่งมองทิวทัศน์อยู่ตรงนี้จนกระทั่งสาย วันนี้จะนั่งเฉยๆไม่ได้แล้ว ต้องหาอะไรทำ ชญานินบ่นพึมพำ ธรรมดาแล้วเธอยุ่งแทบไม่มีเวลาหายใจ กับงานหลายอย่างที่รับผิดชอบ พอทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เลยกลายเป็นว่าเธอไม่มีอะไรทำสักอย่าง ชญานินฉวยโทรศัพท์เดินไปที่รถยนต์คันเล็กที่มาลัยยัดใส่มือมาให้ คงต้องหางานอดิเรกทำแก้เบื่อ ก่อนที่ตนเองจะฟุ้งซ่าน ชญานินขับรถยนต์เข้าไปในเมือง ระหว่างนั้นก็คิดหางานที่ทำให้ตัวเองยุ่งจนไม่มีเวลาว่างให้คิดฟุ้งซ่าน ในที่สุดเธอก็หางานที่ทำได้ทุกวันเจอพื้นที่บ้านของมาลัยว่างอีกเยอะ การปลูกผักน่าจะช่วยทำให้เธอหายเหงา ชญานินเลยเดินหาซื้อเมล็ดพันธุ์ผักในตลาด เธอได้เมล็ดพันธุ์ผักหลายชนิด กะว่าจะทำการเพาะปลูกแก้เบื่อ แต่เมื่อลงมือจริงๆ กลับกลายเป็นงานหลักของเธอเสียได้ เธอค้นหาคลิปวิดีโอในช่องดังของยูทูบเบอร์คนดังคนหนึ่ง ชญานินเลยตั้งใจจะทดลองทำตาม เธอแวะซื้อดินมูลไส้เดือนจากร้านค้าข้างทาง รวมทั้งปุ๋ยคอกถุงใหญ่ และขุยมะพร้าวอีกจำนวนหนึ่ง พอกลับถึงบ้าน อันดับแรกที่เธอทำคือการนำเมล็ดพันธุ์ผักไปแช่ในน้ำอุ่น จากนั้นก็มายืนเท้าเอวมองที่ทางมาเหมาะสำหรับการทำแปลงผักซึ่งต้องใช้อุปกรณ์ แต่ทว่านอกจากหญ้ารกๆแล้ว เธอต้องควานหาอุปกรณ์ที่จะมาทำแปลงผักอีกหลายอย่าง ถัดจากบ้านของมาลัยมีบ้านชาวบ้านอยู่หลายหลัง ชญานินฉวยกุญแจรถยนต์ขับตรงไปทางนั้น เพื่อเจรจาซื้อขายลำไม้ไผ่ที่เธอเห็นตอนที่ขับรถยนต์ผ่าน ลุงคะ มีใครอยู่ไหมคะ ชญานินตะโกนเรียก เธอไม่กล้าลงจากรถยนต์ เพราะสุนัขหลายตัววิ่งกรูเข้ามาหา
มาหาใครล่ะอีหนู หน้าไม่คุ้นเลยนะ
ชายสูงวัยเดินเข้ามาหาท่าทางกระฉับกระเฉง หนูเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังนั้นนะคะ ชญานินชี้มือไปที่บ้านสีขาวหลังเล็กของตนเอง
อ๋อ บ้านแม่หนูเองเหรอ
ค่ะลุง พอดีหนูเห็นต้นไผ่ ลุงขายไหมคะ หนูอยากจะขอซื้อ ชญานินยิ้มประจบ
เอาไปทำอะไรล่ะ เอาเยอะไหม
ชายผู้นั้นถามกลับ เอาไปทำนั่งร้านค่ะ ชยาอยากปลูกผักสลัดค่ะ
เอ้า ปลูกผักทำไมไม่ปลูกบนดิน ทำนั่งร้านทำไมให้ยุ่งยาก
ปลูกผักสลัดต้องดูแลเยอะค่ะ ทำนั่งร้านเราควบคุมน้ำกับความชื้นได้ ผักก็จะงามและโตไว
อ๋อแบบนั้นเหรอ ได้ได้ เดี๋ยวลุงตัดให้ ดีเลย จะได้มีสตางค์ซื้อยูกยากิน
ชญานินยิ้ม ลุงช่วยทำนั่งร้านให้ชยาด้วยได้ไหมคะชยาไม่มีค้อนไม่มีตะปูชยาทำไม่เป็นด้วยค่ะ ชายสูงวัยหัวเราะลั่นเขามองสำรวจหญิงตรงหน้าท่าทางเป็นลูกคนมั่งมีแต่ไม่ได้หยิบโยงนัก
ได้สิ จ่ายค่าแรงฉันมา เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลุงอ้อชยาต้องไปซื้อตะปูลวดผ้าใบได้ที่ไหนคะชยานินถามต่อโครงการที่เธอคิดใช้แก้ความเหงากลายเป็นโครงการใหญ่ที่ต้องลงแรงจริงจังเสียแล้ว
ขับรถไปทางนั้นนะ ไม่ต้องเข้าไปในเมืองก็ได้ มีร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างทุกอย่าง ราคาอาจจะแพงกว่าในเมือง แต่ถ้าบวกค่าน้ำมันแล้ว ราคาก็พอๆกันนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะลุง
เดี๋ยวแม่หนู อยู่คนเดียวไม่กลัวหรือไง
กลัวนิดหน่อยค่ะแต่อีกสักพักก็ชิน
ไม่ดีแน่ แถวนี้เปลี่ยว ผู้หญิงตัวคนเดียวเสียด้วย เดี๋ยวลุงยกหมาให้สัก2 ตัวนะ เอาไปเลี้ยงจะได้เอาไว้เฝ้าบ้าน เวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน พวกมันช่วยเตือนให้เราระวังตัวก่อน
ชญานินยกมือไหว้ขอบคุณน้ำใจคนชนบทแตกต่างจากคนในเมืองลิบลับคงเพราะความเป็นอยู่ที่แตกต่างคนชนบทมีอะไรก็พึ่งพากันคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายไหนจะภาระที่แบกรับไว้เวลาที่มีน้อยนิดก็หมดไปกับการเดินทางอารมณ์ของพวกเขาเลยไม่ค่อยเบิกบานและมีมิตรไมตรีสักเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องใช้อะไรเท่าไรรู้แล้วหรอ
ชญานินส่ายหน้า
ฉันชื่อสามนะ จะได้รู้จักกันไว้ พาฉันไปดูสิ จะได้ซื้อถูก ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา เปลืองน้ำมันแย่
ชญานินค่ะเรียกชยาก็ได้ค่ะลุงขึ้นรถมาเลยค่ะไปดูตรงที่ชยาจะทำแปลงผักก่อนแล้วค่อยไปซื้อของพร้อมกับชยาก็ได้ค่ะชยาแทบไม่รู้อะไรสักอย่างสามหัวเราะลงลูกคอเขาเปิดประตูรถยนต์ขึ้นมานั่งบนเบาะด้านข้าง
อีหนูนี่เก่งนะ ขับรถขับราเองก็ได้ด้วย
ชญานินซื้อของตามคำแนะนำของสามและวันรุ่งขึ้นสามก็พาเพื่อนมาอีกคนใช้เวลาทำแปลงผักยกสูงประมาณหน้าขา3แปลงแค่ครึ่งวันจากนั้นลุงสามกับลุงชมก็ช่วยชญานินขนดินมาใส่กว่าจะเสร็จก็เกือบค่ำ
ปากเดียวท้องเดียวสบายดีเนาะ แล้ววันนี้กินข้าวกับอะไรล่ะ ฉันไม่เห็นแม่หนูกินอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง
ยังไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวค่อยทำอาหารง่ายๆกินก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องทำแล้ว ไปกินข้าวที่บ้านฉันเถอะ ปากเดียวท้องเดียวไม่เปลืองหรอก
สามชวนพร้อมกับขยันขยอ ชยาไม่เกรงใจแล้วนะคะ ชยานินรับคำแล้วก็กระเสาไปค่ะชยาหิวจะแย่แล้ว
ฉันเดินไปดีกว่า ตัวเปรอะเดี๋ยวรถจะเลอะเทอะ
เลอะก็ล้างได้ค่ะเหนื่อยจะแย่แล้วไม่ต้องเดินให้เหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกหรอกค่ะ เมื่อไปที่บ้านสามชยานินก็ได้รู้จักภรรยาของสามสายพินเป็นแม่บ้านที่เลี้ยงหลานอยู่กับบ้านไม่มีรายได้อะไรมีแค่รายได้จากบัตรสวัสดิการของรัฐเดือนละ600 บาทพอได้ซื้อกะปิน้ำปลาและเงินที่บุตรชายส่งมาให้เดือนละ 3,000 ลุงสามที่อายุรุ่นเดียวกันกับสายพินก็เลยต้องหาทำงานรับจ้างทั่วไปพอให้มีรายได้เพิ่มซึ่งก็มีไม่บ่อยนักเพราะส่วนใหญ่ก็มีแค่คนเฒ่าคนแก่ที่อาศัยอยู่ที่บ้านส่วนลูกๆก็ไปหางานทำในเมืองจะกลับมารวมตัวกันอีกทีก็ตอนวันหยุดยาวๆหลานชายวัย8 ขวบที่กำลังซุกซนวิ่งออกมาต้อนรับแล้วก็วิ่งวนรอบรถยนต์ของชยานินเพราะความอยากรู้อยากเห็น
ไอ้แดงไปล้างมือเถอะ จะได้กินข้าวกันสักที
สามตะโกนบอกหลานแล้วก็เดินไปตักน้ำในตุ่มเพื่อล้างไม้ล้างมือ
กูกลับบ้านก่อนนะ หิวแล้วเหมือนกัน
ชมเปรยลอยๆแล้วก็เดินลอดใต้ถุนบ้านไปบ้านของชมอยู่ถัดจากบ้านของสามไปนั่นเอง
แม่จะอยู่กินด้วยกันก่อนก็ไม่ได้ สงสัยรีบเอาค่าแรงไปอวดเมีย
ชยานินหัวเราะคิกคักเธอเดินตามสายพินไปมีแดงเดินรังท้ายกับข้าวพื้นๆผัดผักกับต้มยำไก่แต่กลับอร่อยจนชยานินเติมข้าวจานที่สองคงเพราะเธอไม่ได้นั่งกินมื้อเย็นแค่คนเดียวเลยเจริญอาหารเป็นพิเศษ
มีอะไรเรียกใช้ ลุงอยู่บ้านตลอดนะแม่หนู
สามเปรยระหว่างที่กินมื้อเย็นด้วยกัน ค่ะลุงรับรองชยาจะมากวนลุงบ่อยๆแน่ค่ะ มันเป็นการพึ่งพาอาศัยกันในแบบที่ชยานินเองก็ไม่เคยได้สัมผัสรอยยิ้มกับแววตายินดีเหมือนเธอคือแสงสว่างของพวกเขาทำให้ชยานินรู้สึกดีไปด้วย ผมขอไปเล่นที่บ้านของพี่สาวคนสวยด้วยได้ไหมครับ แดงอ้อมแอมถาม
จะไปทำอะไรล่ะ ไปซนเดี๋ยวข้าวของแม่หนูชยาจะพัง มึงมีปัญญารับผิดชอบไหมไอ้แดง
สายพินตวาดหลานชาย ไม่เป็นไรค่ะป้าบ้านชยาไม่ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์หรอกค่ะดีเสียอีกชยาจะได้มีเพื่อน
แน่นะแม่หนู ฉันกลัวไอ้แดงมันไปกวน
แดงอยากไปดูแปลงผักพี่หรอคงอีกสักอาทิตย์แหละถึงจะเอากล้าผักลงดินได้ตอนนี้กำลังเพาะอยู่ แดงพยักหน้ารัวๆ ป้าคะต้องซื้อของสดที่ไหนหรอคะชยาไม่เห็นว่าแถวนี้จะมีตลาดเลย ชยานินหันไปถามสายพินที่น่าจะรู้เรื่องนี้ดี
ตลาดสดแถวนี้ไม่มีหรอก แต่ตอนเช้ามืดนะ จะมีรถขายกับข้าวเข้ามาทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส
ลุงคะงั้นพรุ่งนี้ลุงทำกรงเลี้ยงไก่ให้ชยาด้วยได้ไหมคะเดี๋ยวชยาไปซื้อแม่พันธุ์ไก่ไข่มาเลี้ยงสัก10 ตัวเวลาไม่มีอะไรกินจะได้มีไข่กินแก้หิวได้ ชญานินหันไปคุยกับสาม ซึ่งสามก็พยักหน้ารับ พี่สาวเข้าไปในเมือง แดงขอไปด้วยได้ไหมคะ แดงยิ้มประจบแต่สายพินถลึงตาใส่ ได้สิ ไปวันไหนจะมาชวนนะ ว่าแต่แดงต้องไปโรงเรียนหรือเปล่า ต้องไปวันหยุดสินะ แดงยังไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกพี่ชยา แดงก้มหน้าพูดเสียงอุบอิบ ทำไมล่ะ ชญานินถามด้วยความสนใจ
รอพ่อมาซื้อชุดนักเรียนน่ะ แต่พ่อยังไม่มาสักที
อ๋อ งั้นชยาขออนุญาตพาแดงไปสมัครเรียนนะคะ เรื่องชุดเรื่องอุปกรณ์การเรียน เดี๋ยวชยารับผิดชอบให้เอง แดงจะได้อ่านออกเขียนได้ ชญานินหันไปปรึกษาสามกับสายพินที่นั่งอึ้ง เขาไม่คิดว่าเพื่อนใหม่จะมีน้ำใจกับตนเองถึงขั้นนี้ ไม่รบกวนแม่หนูหรอ ไม่รบกวนเลยค่ะ ชยาสิมากวนลุงกับป้าบ่อยๆ ถือเสียว่าชยาตอบแทนค่าอาหารมื้อนี้นะคะ ไว้วันหลังชยาจะมาฝากท้องบ่อยๆ ชญานินพูดเสียงร่าเริง จากนี้ไปเธอจะไม่เหงา มีเพื่อนบ้านที่พอจะพึ่งพาได้ แดงยิ้มแป้น เขาอยากไปโรงเรียนเหมือนเพื่อนๆ แต่เพราะความขัดสนเลยได้แต่อดทน พรุ่งนี้แต่งตัวหล่อๆเลยนะ เดี๋ยวพี่ชยาจะพาไปโรงเรียนแต่เช้า แล้วค่อยไปซื้อชุดนักเรียนในเมืองด้วยกัน ลุงด้วยค่ะ แต่งตัวหล่อๆเลย ชยาจะมารับแต่เช้าเลยค่ะ สำหรับเรื่องนี้ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 โมงเช้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ